สวัสดีครับ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า หนูอยู่ในเขาค่ะ หนูอยู่บนเขา กำลังจะไปเดินเขาค่ะ เขียวเหลือง เขียวเหลืองชมพูวันนี้ มี FC อุ้ยสิวขึ้นใช่สิวยมมาก แล้วก็น้ำหนักขึ้นเยอะมาก น้ำหนักขึ้นประมาณ3 โลได้ ตอนนี้น่าจะ45แล้ว น้ำหนักอ้วนมากทุกคนดูเหนียงหนูนะพร้อมกัน ดูดิ แล้วพรุ่งนี้หนูมีถ่ายงาน แล้วก็สิวขึ้น หัวยม ขาเขียว เธอ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า มันถามฉันว่าจะ ไปไหน ฉันเลยตอบว่าไปให้ไกล เกินกว่า ที่ฉันเคยมา อะ นอนอยู่อะสิอยู่ใดอะ ใช่ตอนนี้อยู่ตอนพรุ่งนี้ไปถ่ายอาจารย์คงค่ะ วันที่นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขในทุกๆวันนะ ร้องเพลงเหนือให้ฟัง แก้มแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา หนุ่มเมืองเอ๊ะหนุ่มเมืองกรุงจะไว้ใจได้กา ไม่ใช่ข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา สวัสดีค่ะ ยังเลยค่ะ ยังไม่เจอพี่นิกกี้เลยค่ะ หนูว่าได้เจอหลังปีใหม่ถ้าไม่ได้ถ่าย ไม่น่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เจอเมื่อไหร่ ขอบคุณค่ะ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเหมือนกันครับ อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ ไปไหนรันเดินไปเดินมาค่ะ เพราะว่าในป่ายุงแล้วก็แมลงเยอะแล้วต้องเดินไปเดินมา จะบอกว่าตอนนี้ร้อนมาก คิดว่าจะหนาวนี่ดู ทุกคนมึนหัวไหมหนูเดินไปเดินมา ไปแล้วค่ะทุกคนแวะมาทักทายนะคะ ฝากไปปั่น TikTok ปั่นYouTube ปั่นคอมเมนต์งานเงินใดๆของรันด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ รันอยู่ปีไหน อยู่ปี 4กำลังจะจบแล้วค่ะ โอเคนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ